โอเคคาบนี้ยังอยู่ที่เรื่องของการอาราธนาศีลแล้วก็การสมาทาน ก็คือจะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เคยบอกไว้ว่าวันนี้จะ ทำควิซให้แล้วก็เป็นการเก็บคะแนนมีแค่10ข้อ แต่เดี๋ยวเรามาตอบควิซในห้องก่อน แล้วเดี๋ยวจะส่งลิงก์ลงไปให้พวกเราไปทำในลิงก์แล้วใส่ชื่อตัวเองไว้ เนาะแล้วเดี๋ยวครูผมจะให้คะแนนตามที่พวกเราทำได้ แต่เดี๋ยวคาบนี้เราจะมาทบทวนกันก่อน เพราะว่าถ้าเริ่มเลยน่าจะจำไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าเราได้เรียนสังคมแค่สัปดาห์ละคาบเองอาจจะจำได้นิดหน่อย ใช่ไหม อย่างสมมุติถ้าถามว่า ศาสนพิธีคืออะไร จะตอบได้ไหมศาสนพิธีหมายถึงอะไร
ถึง
อย่างเงี้ยใจคอไม่ดี
สถานที่
คืออะไรนะ ศาสนพิธี ศาสนะมาจากอะไรพิธีมาจากอะไร จำได้ไหมศาสนพิธีหมายถึงอะไร คุณจะเปิดไมค์ตอบแล้วเอาแล้วคุณ <laughs> อย่างเงียบลูกใจคอไม่ดีเนี่ยใจคอไม่ดีเลยนะเนี่ย <laughs> ลืมไปแล้วเหรอ
พิธีทางศาสนาพุทธค่ะ
อะไรนะคะ
พิธีทางศาสนาพุทธค่ะ
ศาสนพิธีก็คือพิธีทางศาสนานะคะแต่ไม่ใช่แค่ศาสนาพุทธนะ เมื่อกี้เสียงใครเสียงจุฬาลักษณ์จุฬาลักษณ์เข้ามาหรือยังเหมือนเสียงจุฬาลักษณ์เลย ใช่ไหมหรือเสียงใครเมื่อกี้
จุฬาลักษณ์แน่นอน
จุฬาลักษณ์แน่นอน
อ๋อเหรอ โอ้จุฬาลักษณ์เข้ามาก็ตอบเลยนะคะศาสนพิธีก็คือพิธีกรรมทางศาสนาหรือว่าพิธีทางศาสนานั่นเองซึ่งไม่ได้มีแค่ศาสนาพุทธถูกไหม พวก อิสลามคริสต์อย่างเงี้ยก็จะมีพิธีทางศาสนาเหมือนกันเราก็เรียกว่าศาสนพิธีเหมือนกัน นะคะซึ่งศาสนพิธี อันนี้จะเป็นพิธีกรรมทางศาสนาเนาะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ เป็นพิธีที่ถือปฏิบัตินะคะเป็นธรรมเนียม ที่สืบต่อกันมาอันนี้มีขึ้นเพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็มีขึ้นเพื่อให้ชาวพุทธเนี่ยได้ปฏิบัติให้ถูกต้องด้วย ถ้าสมมุติว่า เวลาที่เขามีศาสนาพิธีแล้วเขาไม่เคยมีกำหนดแบบแผนเลยว่าต้องกราบพระอย่างศาสนาพุทธอย่างเงี้ยต้องกราบพระ3ครั้งนะต้องนั่งท่าเบญจางคประดิษฐ์นะเราจะรู้ไหมลูกว่าเวลาไปกราบพระเราต้องกราบกี่ครั้ง ก็ไม่รู้ถูกไหมนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีพวกแบบแผนหรือว่าระเบียบนะคะต่างๆเข้ามาใช้ด้วยในเวลาที่ เราเข้าร่วมในศาสนพิธีต่างๆนั่นเองเนาะอันนี้เป็นการทำเพื่อแสดงถึงความเลื่อมใสต่อ พระพุทธศาสนา อ่ะ ทีนี้อันนี้เป็นการทบทวนนะนี่ ซึ่ง พิธีกรรมทางศาสนาที่จะยกตัวอย่าง ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะคะ ก็คือการถวายเทียนเข้าพรรษา ซึ่งการถวายเทียนเข้าพรรษาจะถวายช่วงไหน ถวายในช่วงเวลาใด ก่อนเข้าพรรษา หลังเข้าพรรษา หรือว่าระหว่างเข้าพรรษา พิธีถวายเทียนเข้าพรรษา ทำในช่วงไหน ก่อนเข้าพรรษา ระหว่างเข้าพรรษาหรือ
ก่อนเข้าพรรษา
จะถวายช่วงก่อนเข้าพรรษานะคะ เพราะว่าการถวายเทียนพรรษาเนี่ย เทียนพรรษาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะที่พระสงฆ์เนี่ยจะต้องได้ใช้นะคะในการศึกษาพระธรรม ซึ่งอยู่ในช่วงจำพรรษานั่นเองจำอันนี้ไว้ให้ดีๆนะคะเผื่อมันไปโผล่ในควิซที่เราต้องตอบนะคะ ทีนี้ขั้นตอนในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาจำได้ไหมมีกี่ขั้นตอน โยชิ
รู้จำได้
มีกี่ขั้นตอนคะ
สี่ขั้นตอนค่ะ
เก่งมากค่ะ 4 ขั้นตอนนะคะ หลักๆแล้วมีอยู่ 4 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือประธานในพิธีก็ทำการจุดธูปเทียนใช่ไหม เพื่อบูชาอะไร
บูชา
บูชา
พระ ไตร
พระรัตนตรัย อันนี้อ่านว่าพระรัตนตรัยนะคะ จุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัย นะคะ แล้วจากนั้นก็กล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัย จากนั้นก็อาราธนาศีลพร้อมกับสมาทานศีลและสุดท้ายก็คือทำการ กรวดน้ำใช่ไหมทำการกรวดน้ำรับพรจากพระภิกษุสงฆ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นขั้นตอนการกรวดน้ำนะคะ จะอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือ หลังจากที่เรารับศีลรับพรเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ทำการกรวดน้ำ ก็เป็นอันเสร็จพิธี ถ้าถามว่าขั้นตอนแรกของการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา คืออะไรเราจะตอบได้ไหม ขั้นตอนแรก ขั้นตอนการปฏิบัติในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาขั้นตอนแรกเราจะตอบได้ไหมว่าให้ทำอะไร บอกว่าตอบไม่ได้นะ
เอ๊ะลืม
ประธานใน
ประธานพิธี
พิธีจุด
จุดธูปเทียนบูชา
ธูปเทียนบูชาพระ
พระรัตนตรัย
รัตนตรัยค่ะ
นี่คือขั้นตอนแรกในการปฏิบัติเลย ถ้าเขาถามเราตอบได้เลยว่าประธานในพิธีคือทำการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วถ้าถามถึงขั้นตอนสุดท้าย ของการ ประกอบพิธี ทำอะไรคะ
กรวดน้ำรับพรจากพระ
ภิกษุสงฆ์
อิ สุ
ภิกษุ
นะคะขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือเป็นอันเสร็จพิธี นั่นเองนะคะอันนี้คือขั้นปฏิบัติในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาจำให้ได้นะ มันอาจจะไปโผล่ใน10ข้อต่อไปนี้นะคะทีนี้ การอาราธนาศีลเมื่อกี้คือพูดถึงศาสนาพิธีหรือว่าการประกอบพิธีทางศาสนานะคะทีนี้พอมาเป็นการอาราธนาศีลการอาราธนาศีลผมเคยบอกแล้วว่าเป็นการกล่าวคำเพื่อขอให้พระสงฆ์ทำอะไร จำได้ไหม การอาราธนาศีลเป็นการกล่าวคำเพื่อขอให้พระสงฆ์ทำอะไรคะ <laughs> ลืมกันหมดทุกคนเลยเหรอ เป็นการกล่าวคำเพื่อขอให้พระสงฆ์ ให้ศีลนะคะให้ศีลในพิธีกรรมทางพุทธศาสนานั่นเองอันนี้เรียกว่าอาราธนาศีลเป็นการกล่าวคำเพื่อขอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจำให้ได้ นะคะซึ่งการอาราธนาศีลเนี่ยจะทำหลังจากที่จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะค่อยมาอาราธนาศีลนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นการสมาทานศีลล่ะเมื่อกี้อาราธนาศีลคือคำกล่าวเพื่อขอให้พระสงฆ์ให้ศีลใช่ไหม ซึ่งทำหลังจากที่ ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าเป็นการสมาทานศีลล่ะ การสมาทานศีลหมายถึงอะไร
การรับเอาศีลที่พระสงฆ์มอบให้นำไปปฏิบัติค่ะ
เก่งมากค่ะการสมาทานศีลก็คือเป็นการรับเอาศีลที่พระสงฆ์มอบให้นำไปปฏิบัติก็คือก่อนหน้านั้นคือเรากล่าวคำขอเพื่อให้พระสงฆ์ให้ศีลเราใช่ไหมหลังจากที่พระสงฆ์ให้หลังจากที่เรากล่าวคำขอเสร็จปุ๊บนะเราก็จะเป็นการรับเอาศีลที่พระสงฆ์มอบให้เนี่ยนำไปปฏิบัตินะคะก็จะมีศีลห้านั่นแหละ นะคะซึ่งการสมาทานศีลเนี่ยจะเป็นการประกาศตนนะคะว่าเราจะเป็นผู้ตั้งใจงดเว้นจากการประพฤติทุจริตต่างๆเลยไม่ว่าจะทั้งกายวาจาและใจ นั่นเอง นะคะ ตายและจำได้ไหมนะ10ข้อนี้ตอบได้สักข้อไหมนะ
ไม่รู้
ไม่รู้ นะคะ โอเค ทีนี้ จะมีควิซให้เราตอบอยู่10ข้อ มันขึ้นหรือยังอะ
มันไม่ขึ้นเลย
ขึ้นหน้าควิซหรือยังลูก
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นหน้าอะไร
ขึ้นหน้าลูก
คุณลูกผู้ชายค่ะ
ผู้ชายกำลังยืนหันหลังค่ะ
ขึ้นหน้าลูกผู้ชาย
ใช่
อ้าวขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเถอะคุณ <laughs> โอ้มันกระตุกหรือเปล่ามันมาไหม เอ๊ะ เป็นเพราะอะไรกันนะ ขึ้นยัง โอเค เดี๋ยวระหว่างรอมันขึ้นนะคะ จะมีควิซทั้งหมด10ข้อ10คะแนน นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ ตอบ อันนี้ก่อน เนาะแต่เวลาตอบให้บอกชื่อตัวเองก่อนนะคะ เหมือนเดิมต้องบอกชื่อก่อน อันนี้จะเป็น point แยกจากที่เราจะต้องไปทำควิซส่วนตัวตัวเองนะ ควิซก็คือการตอบคำถามนะคะควิซคือการตอบคำถามนะ ทีนี้เดี๋ยวให้ทำในนี้ก่อนข้อละ5คะแนนนะคะ ใครตอบได้ก็บอกชื่อตัวเองแล้วก็ตอบได้เลย ถ้าถูกก็รับไป5คะแนน เดี๋ยวหลังจากที่เรียนคาบนี้เสร็จก็จะส่งลิงก์ควิซนี้ให้แล้วให้เราไปทำเป็นรายบุคคลทุกคนจะต้องได้ทำอยู่แล้วนะคะ เป็นทั้งหมด10คะแนน โอเค ขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค อันนี้จะเป็นควิซเรื่องการอาราธนาศีลและสมาทานศีลนะคะ ที่พูดทั้งหมดทั้งมวลเมื่อกี้คือการทบทวนนะคะ เพราะว่าเราเรียนตั้งแต่คาบที่แล้วแล้ว น่าจะจำได้มั้ง <laughs> หน้าตาแต่ละคน
ไม่น่ารอด
ดูมั่นใจมากๆเลย
โอ้โหครูบอกมั่นใจมากเลยแต่ตอบไม่ได้สักข้อ
<laughs> มั่นใจยังไงตอบไม่ได้สักข้อ อนุญาต ให้เปิดไมค์ทิ้งไว้ได้นะคะ เพราะบางคนอาจจะช้าเพราะการเปิดไมค์
น้องหนูดี
บางคนไม่ต้องบอกเลยเปิดไมค์ทิ้งไว้ละโอเค เริ่มจากข้อแรกเลย ทำไมไม่ขึ้นนะ
ทำไมมันไม่ขึ้นให้เลย
อ้าวมัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ น่าจะค้าง ขออภัยในความค้างของคอมพิวเตอร์อีชั้นเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เสียงใครเสียงนภัสเหรอ อ้าวมันค้าง
ครูบอมหน้าจอหายนะของหนูมันหมุนอยู่เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้หน้าจอของหนูหาย
มาหรือยัง
มันหมุนอยู่ค่ะครูบอม ขึ้นแล้ว
มาแล้วค่ะ
โอเค ข้อแรก โอ้ยมันค้าง
เอา
เดี๋ยวครูผมกลับมาแป๊บนึง